ถูกฟ้องไม่ได้ไปศาลไม่มีทรัพย์สินใดให้ยึดเราทำไงได้บ้าง คลิปนี้ฟังกันครับพบกับทนายโจ YouTube ในช่อง Tamika Law เช่นเคยสาระดีๆมาฝากกับเพื่อนๆในคลิปนี้มีเพื่อนหลายคนนะครับโทรสอบถามเข้ามาตกอกตกใจว่ามีคำบังคับจากศาลนะครับส่งมาที่บ้านว่าให้ปฏิบัติตามคำพิพากษา แล้วก็ยังมีข้อความระบุว่าหากไม่ปฏิบัติตามอาจจะถูกหมายจับหรือจำขังตกอกตกใจมากว่าเออจะเป็นยังไงจะติดคุกไหมครับกรณีอย่างนี้มาฟังกันให้ชัดๆในคลิปนี้ครับ เรื่องนี้ก็อาจจะเกิดขึ้นในกรณีที่มีคำฟ้องของเจ้าหนี้ที่ฟ้องเข้ามานะครับแล้วเมื่อเขาฟ้องสำเนาคำฟ้องกับหมายเรียกส่งไปที่ภูมิลำเนา เราอาจจะไม่ได้อยู่ในบ้านเลขที่ระบุไว้ในทะเบียนบ้านเราไปทำงานที่อื่นแล้วไม่ได้รับหมายแล้วก็ไม่มีใครแจ้งก็คือในวันนัดพิจารณาคดีเราไม่ได้ไปศาลถามว่าผิดไหมไม่ได้ไปศาลก็ไม่มีความผิดอะไรนะครับเมื่อไม่ได้ไปศาลทางฝ่ายเจ้าหนี้เขาก็จะ สืบพยานไปฝ่ายเดียวแล้วศาลมีคำพิพากษาให้เราเป็นหนี้ นะครับระบุในคำพิพากษาว่าเราเป็นหนี้จากนั้นเขาก็จะส่งคำบังคับมาโดยเจ้าหนี้จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายในการส่งคำบังคับนะครับเหมือนกับส่งหมายเรียกทั่วไปนี่นะครับส่งมาที่ภูมิลำเนาของของจำเลยที่ถูกฟ้องกรณีนี้เราอาจจะได้รับหรือไม่ได้รับนะครับคำบังคับนะครับอาจจะมีคนที่อยู่ที่บ้านของเราไปเห็นเข้าก็เลยแจ้งมาบอกว่ามีคำบังคับมาส่งที่บ้านแล้วก็อ่านดูตกอกตกใจว่าจะมีการออกหมายจับหรือจำขังจำเลยอันนี้มาฟังกันนะครับว่าจริงๆแท้แน่นอนมันจะเป็นยังไงในคดีแพ่งนะครับในวิธีพิจารณาความแพ่งหลังจากที่ศาลมีคำพิพากษาแล้วหากลูกหนี้ไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาหน้าที่ของเจ้าหนี้ก็จะต้องไปตั้งเรื่องบังคับคดีครับการบังคับคดีก็คือการนำทรัพย์สินของลูกหนี้ออกขายทอดตลาดนำเงินมาชำระหนี้ให้กับเจ้าหนี้หรืออายัดทรัพย์สินอายัดเงินทองที่เป็นพวกเงินเดือนโบนัสอะไรเนี่ยถ้าเป็นลักษณะเป็นเงินหรือสิทธิเรียกร้องของลูกหนี้นะครับที่เป็นเงินเขาก็สามารถที่จะอายัดได้เพื่อกันไว้ให้กับเจ้าหนี้อันนี้คือแนวทางของการ บังคับคดีในทางแพ่งคร่าวๆนะครับคือยึด หรือว่าอายัดทรัพย์สินของลูกหนี้แต่กรณีที่ลูกหนี้ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึดมันจะเป็นยังไงและผลทางกฎหมายจะเป็นยังไงและมันจะสิ้นสุดยังไง กรณีที่เขาได้มีคำบังคับส่งมาแล้วก็แสดงว่าแสดงว่าศาลได้พิพากษาว่าเราเป็นหนี้แล้วส่งคำบังคับมาตามขั้นตอนคำบังคับก็คือกรณีที่เราไม่ได้ไปศาลนะครับเขาจะส่งคำบังคับมาในคำบังคับก็จะบอกสรุปของคำพิพากษาคร่าวๆว่าศาลพิพากษาว่ายังไงว่าให้เราเป็นหนี้ต้องชำระหนี้ยังไงและก็ให้ปฏิบัติตามภายในสามสิบวันโดยปกติ เราไม่ได้ชำระตามคำพิพากษา เงินก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรก็ไม่มีร้อนอกร้อนใจทำไงนะครับอย่างที่เล่าให้ฟังว่าวิธีพิจารณาความแพ่งก็คือการบังคับคดีก็เป็นไปคือยึดทรัพย์กับอายัดทรัพย์ของลูกหนี้จะไปแตะต้องของทรัพย์สินคนอื่นไม่ได้นะครับจะต้องแตะเฉพาะทรัพย์สินของลูกหนี้ตามคำพิพากษากรณีที่ออกในคลิปนี้ก็คือเป็นกรณีที่ลูกหนี้ก็ไม่มีทรัพย์สินอะไรให้ยึด เขาจะถูกจับถูกขังไหม นะครับเห็นในคำบังคับก็ระบุว่าอย่างนั้นเอาละเมื่อไม่มีทรัพย์สินให้ยึดหลังจากที่เจ้าหนี้เขาส่งคำบังคับมา แล้วเรายังไม่จ่ายฝ่ายเจ้าหนี้ก็จะไปขอตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีโดยยื่นคำร้องต่อศาลศาลก็จะมีคำสั่งตั้งเจ้าพนักงานบังคับคดีแล้วแจ้งไปที่สำนักงานบังคับคดีให้รวบรวมเรื่องไว้นี้พร้อมที่จะบังคับคดีนี่แหละครับสตาร์ทแล้วนะครับการบังคับคดีจะเริ่มเกิดขึ้นจากนั้นเจ้าหนี้เขาจะทำการสืบทรัพย์สืบทรัพย์ก็เหมือนทั่วไปนี่ครับสืบเหมือนคนทั่วไปเนี่ยครับก็คือนำคำพิพากษานำหนังสือรับรองถึงที่สุดนำหมายบังคับคดีเข้าไปตรวจหลักทรัพย์เขาเรียกตรวจสอบหลักทรัพย์ที่สำนักงานที่ดินสำนักงานขนส่งหรือที่ธนาคารแล้วแต่ที่เขาถ้าขยันไปสืบก็สืบเยอะถ้าไม่ขยันส่วนใหญ่เขาก็จะสืบเฉพาะที่ดินกับขนส่งถ้าไม่ขยันนะครับไม่ขยันเพราะขั้นตอนก็ไม่ใช่ง่ายๆก็ไปสืบไปจับบัตรคิวขั้นตอนเหมือนที่เราไปทำนิติกรรมอะไรที่ที่ดินนะครับก็รอทั้งวันเหมือนกันกว่าที่เขาจะตรวจหลักทรัพย์ให้สำเร็จแต่ละวันกรณีนี้คือคือเขาไปตรวจแล้วไม่เจอเมื่อไม่เจอแล้วเนี่ยเราก็รออยู่ที่บ้านไม่มีหนังสืออะไรมาก็ร้อนอกร้อนใจมันจะเกิดอะไรขึ้นหรืออะไรยังไงมันไม่มีอะไรมาเลยมีแต่เห็นโทรศัพท์ของทางฝ่ายเจ้าหนี้บอกว่ารีบมาจ่ายนะมาจ่ายนะจะยึดนะจะยึดนะจะยึดนะก็มีแต่ฟังฝ่ายเจ้าหนี้ที่เป็นคนโทรมานะครับส่วนเอกสารทางราชการทางบังคับคดีแล้วก็ไม่เห็นส่งมาอันนี้ให้เพื่อนสบายใจได้นะครับที่เขาไม่ส่งอะไรมาเลยเนี่ยก็เพราะว่าเขาตรวจทรัพย์เราไม่เจอตรวจทรัพย์ไม่เจอนะครับก็ตั้งเรื่องไม่ได้ตั้งเรื่องไม่ได้ก็ก็ไม่มีอะไรเดินต่อได้ก็ขยับไม่ได้สำหรับฝ่ายเจ้าหนี้นะครับก็ขยับไม่ได้ก็ต้องรอจนกว่าจะมีทรัพย์ให้เจอปีหน้าเขาอาจจะตรวจอีกปีต่อไปเขาอาจจะตรวจอีกว่าเรามีทรัพย์โผล่ขึ้นมาไหมเอาละปัจจุบันเนี่ยไม่เจอไม่เจอก็ก็นิ่งนะครับก็จะไม่มีเอกสารทางบังคับคดีนี้ส่งมาอาจจะเป็นเพียงทางฝ่ายติดตามของเจ้าหนี้อาจจะโทรมาบ้างนะครับลักษณะอาจจะเร่งรัดอาจจะหลายๆอย่างอาจจะใช้ถ้อยคำที่อาจจะทำให้เราเกรงกลัวบ้างนะครับก็เพราะว่าเขาสืบทรัพย์ไม่เจอโอเคนะครับอันนี้ให้สบายใจได้หลังจากไม่เจอแล้วเราก็ไม่มีเอกสารอะไรส่งมาเนี่ยนะผลมันจะเป็นไงต่อครับถ้าไม่มีอะไรส่งมาเลยเนี่ยนะครับตั้งแต่วันที่ศาลพิพากษาหรือมีคำสั่งในคดีนี้นะครับล่วงเลยไปสิบปีนะครับระยะเวลาที่กฎหมายกำหนดไว้มันก็จะหมดในการที่จะไปบังคับคดีนะครับระยะเวลาการบังคับคดีก็หมดสิ้นไปเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถที่จะมาบังคับคดีได้เพราะระยะเวลาการบังคับคดีมันหมดนะครับระยะเวลาการบังคับคดีมันหมดอันนี้ย้ำนะครับ แล้วถ้าหากว่าระยะเวลาพ้นสิบปีไปแล้วเนี่ยนับแต่วันที่ศาลพิพากษามาเจอทรัพย์ทีหลังหลังหลังสิบปีนะครับหลังสิบปีเราอาจจะไปซื้อดินซื้ออะไรก็แล้วแต่มีทรัพย์สินขึ้นมาเจ้าหนี้ก็ไม่สามารถที่จะทำการมาตั้งเรื่องยึดได้เพราะมันหมดเวลาแล้วนะครับเพราะมันหมดเวลาแล้วไม่ใช่ว่าเราไม่ได้เป็นหนี้นะครับไม่ได้หมดหนี้ครับแต่มันหมดเวลาบังคับคดีไม่สามารถที่จะมายึดมาอายัดทรัพย์สินหลังจากพ้นสิบปีไปแล้วอ้าวเกิดใกล้ๆสิบปีเกิดใกล้ๆจะครบสิบปีเราไปมีที่ดินหรือไปยังไงไม่รู้มีคนให้ที่ดินมาหรืออะไรไม่รู้มันได้มาเขาตั้งเรื่องได้ไหมก็ตั้งเรื่องได้ก็ยึดได้นะครับแล้วระยะเวลาในการที่ยึดนี่มันอาจจะเลยสิบปีไปก็ไม่เป็นไรแต่ขอให้เขามาตั้งเรื่องยึดก่อนที่มันจะครบสิบปีนะครับเขาก็สามารถที่จะดำเนินการบังคับคดีต่อไปได้อันนี้มาเล่าให้เพื่อนๆฟังเพราะว่าหลายคนก็ทุกข์ใจนอนไม่หลับนะครับเห็นคำบังคับมาและโดยเฉพาะอย่างยิ่งอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังอีกนิดหนึ่งว่าในคำบังคับนะครับคำบังคับจะมีข้อความระบุไว้ตรงท้ายๆคำบังคับที่ระบุว่าอาจต้องถูกออกหมายจับและจำขังนะครับหากไม่ปฏิบัติตามคำพิพากษาถ้าเกิดกรณีอย่างนี้เนี่ยมันมีเพียงกรณีเดียวที่ลูกหนี้จะถูกออกหมายจับหรือจำขังเนี่ยนะครับเป็นกรณีที่เป็นการฟ้องขับไล่แล้วเราเป็นจำเลยเป็นลูกหนี้ที่ให้ออกจากที่ดินแต่เรายังไม่ยอมออกนะครับเรายังไม่ยอมออกทั้งที่เขาขับไล่แล้วศาลพิพากษาให้ออกแต่เรายังไม่ออกกรณีอย่างนี้เท่านั้นที่จะเกิดการออกหมายจับและก็จำขังไม่ใช่จำคุกนะครับจำขังแล้วออกหมายจับออกมาทำไมหมายจับนะครับออกมาเพื่อที่จะจับเราไปศาลนะครับไม่ใช่จับเข้าเรือนจำจับเราไปศาลไปทำไมไปให้ศาลถามว่าศาลพิพากษาให้ออกแล้วทำไมไม่ออกจากที่ดินครับแล้วคุณจะออกไหมถ้าออกแล้วก็ก็หมายจับก็พ้นไปก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นก็เราก็ปฏิบัติตามคำพิพากษาเราก็ออกไปหากว่าเรายังไงก็ดื้อดันไม่ออกไม่ออกศาลก็อาจจะใช้มาตรการ <laughs> เอาไปจำขังไว้ก่อนกักขังจำขังเราจนเออโอ้ไม่อยากขังก็ออกออกครับออกครับก็ออกก็แล้วไปไม่มีอะไรนะครับก็ไม่ต้องตกอกตกใจเพราะข้อความมันอาจจะน่ากลัวอ่ะต้องถูกออกหมายจับและจำขัง <laughs> อันนี้ให้สบายใจได้ก็จะเป็นไปตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามหกหนึ่งเท่านั้นที่สามารถออกหมายจับและจำขังจำเลยตามคำพิพากษาในคดีแพ่งได้ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความแพ่งมาตราสามหกหนึ่งระบุไว้เท่านั้นนะครับไม่อยากพลาดสาระดีๆก็อย่าลืมติดตามช่องนี้ไว้ครับแชร์คลิปนี้ไปให้กับคนอื่นได้ฟังกันเยอะๆนะครับจะได้เป็นความรู้จะได้ไม่ตกอกตกใจครับแล้วก็บันทึกคลิปนี้ไว้เผื่อได้ดูอีกครั้งหนึ่งครับ